สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับเนาะสำหรับใครเป็นแฟนๆสูตร 19 ปีนะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับในสูตร 19 ปี ซึ่งตัดเข้าไปบนล่างเลยนะครับ ก็ ผมไม่ได้ตัดตัว มันไม่ชอบนะครับเนาะ นะครับไม่ชอบ 61 นะครับ แล้วไม่ชอบ 96 เนาะ 96 69 นี่ตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่มานะครับมา แล้วนะครับมาในตอนที่เราไม่ตามนะครับเนาะ ซึ่งในสูตรนี้นะครับผมก็ตัดไป 51 เนาะตัวที่ชอบนะครับ แล้วก็ 62 นะครับ แล้วก็ 32 เนาะ นะครับ แล้วก็ 52 เนี่ย มาออกในตัวที่เราไม่ชอบนะครับ ออกทั้ง 96 นะครับ แล้วก็ 61 ซึ่งสูตรเนี้ยนะครับชอบมาในตัวตัดนะครับ สมาชิกหลายๆท่านก็ นำสูตรนี้นะครับนำสูตรนี้ไป ตัดนะครับนำไปตัดเล่นเพราะว่ามันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ย ก็ มานะครับมาเหมือนกันเนี่ยตัดเข้า 07 นั่นนะครับเนาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับเนาะเสียดายนะครับเสียดายในชุด ล่างนะครับชุดบนล่างนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่ง ให้ไป 62 เนาะนิดเดียวเองนะครับ ออกมา 61 นะครับ ซึ่งไปออกในหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ นะครับ ไม่งั้นนี่ก็ได้เฮนะครับเน้นๆใน 6 คู่อีกแล้วนะครับเนาะก็งวดนี้พลาดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หลักร้อยทั้ง 7 แล้วก็ 0 ไม่มาเลยนะครับนะครับ 7 ไม่มาตามนัดเลยนะครับ สงสัยจะหมดแล้วนะครับ 7 นี่นะครับ ยังไงมาดูกันนะครับว่าจะหมดไม่หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวใครรอสูตรนี้นะครับ ตามได้นะครับ ผมบอกแล้วว่ามันหลุดมา 2 งวดแล้วนะครับงวดนี้น่าสนใจนะครับ ซึ่ง ก็ไปตรงกับเลขดังนะครับ เป็นสูตรลับเนาะหลังจากที่หลุดมา 2 งวดนะครับงวดนี้ผมบอกไว้แล้วนะครับ ว่าค่อนข้างมั่นใจว่าจะกลับมานะครับ ก็กลับมาจริงๆนะครับงวดถัดไปนะครับเนี่ยงวดวันที่ 16 สิงหาผมว่ายังไงก็ต้องเข้าอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ 8 คู่อย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านๆมาเนี่ย สูตรได้ 8 คู่เนาะงวดที่ผ่านๆเนี่ยมาเนี่ยนะครับ ก็คำนวณชนกันนะครับเนาะเลขชนกันในที่หลัก 10เนี่ยก็เลยได้ 4 ตัวนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ได้ 2 คู่เนาะ นะครับ ถ้าคำนวณมาแปลกๆนะครับ ได้น้อยคู่นะครับ โดยที่ไม่ใช่ในชุดเต็มแบบเนี้ยนะครับ อันตรายเนาะนะครับมาเราดูกันนะครับสำหรับในสูตรลับถ้าได้ 8 คู่นี่ก็จับไปเลยนะครับ ถ้าได้ 4 คู่นะครับ ก็ไม่ต้องเล่นนะครับเนาะมันชนกันในหลัก10นะครับมันก็จะได้น้อยคู่กว่าเดิมนะครับอ่ะมาดูกันในสูตร19ปี499ผมว่าก็ยังไงก็ต้องทิ้งไม่ได้นะครับ2สูตรนี้นะครับ ก็ต้องตามนะครับสำหรับในสูตร499นะครับอ่ะถึงจะหลุด ก็ต้องตามนะครับสูตรมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับสมาชิกก็ น่าจะนะครับเข้าใจสูตรเนาะผมก็อยากให้มันเข้าไปทุกงวดนะครับ คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับอ่ะเรามาดูในสูตร19ปีนะครับสูตร19ปีเราก็มาหาในงวดของวันที่1 16นะครับสิงหาคมเอาผลในงวดวันที่1 910นะครับ261ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวในงวด16นี้นะครับเดี๋ยวตัวไหนไม่ชอบนี่ผมก็จะเอามาให้หมดเลยนะครับตัดเลขชอบทิ้งไปเลยนะครับ หาในหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวดู สูตรก่อนนะครับ หาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำในหลักหน่วยบนหน่วยบนเป็น1ตามมาด้วยนะครับในหลักหน่วยล่างก็คือ9แล้วก็จะเป็นในหลักร้อยเนาะหลักร้อยเป็น2เด้อ จะบวก2ตัวนะครับแล้วก็คูณตัวหนึ่งบวกด้วย9 9คูณด้วยเลขคงที่นะครับเลขคงที่ก็คือต้องเข้าไปคูณหรือเข้าไปบวกทุกๆงวดนะครับ1บวก9ได้10ถ้าได้เลข2หลักเราจะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเป็น0 9บวก9เป็น18 2 8เป็น16นะครับ8บวก6ได้14นะครับ ได้4เนาะได้แล้วในหลักร้อยนะครับตัวแรกหลักร้อยตัวที่2นะครับเราจะนำ ในหลักหมื่นหลักหมื่นเป็น1ตามมาด้วยนะครับในหลัก พันหลักพันก็จะเป็น0เราจะคูณนะครับด้วยเลขคงที่2แล้วก็6เนาะ1บวก2ได้3คูณกันนะครับนะครับเกือบแล้วผมเกือบแล้วนะครับ1 2ได้2เนี่ยนี่ครับ0คูณอะไรก็จะเป็น0นะครับ2บวกกับ0ได้2เนาะ ต่อไปเป็นหลัก10นะครับ หลัก10นี่เราจะนำในหลัก พันนะครับ หลักพันก็จะเป็น0ตามมาด้วยในหลัก ร้อยเนาะหลักร้อยเป็น2เด้อนะครับแล้วก็จะเป็นในหลักแสน9ตัวสุดท้ายเป็นหลัก10ล่างนะครับ ก็จะเป็น6เราจะบวก2ตัวแล้วก็คูณ2ตัว บวกด้วย3 8เลขคงที่นะครับคูณด้วย9แล้วก็8 0บวก3ได้3 2บวก8ได้10 9 9เป็น81นะครับ6คูณ8 6 8เป็น 8 ก็จะ1บวก3ได้4 4บวก8ได้12นะครับหลัก10ตัวแรกหลัก10ตัวที่2เราจะนำในหลักนะครับก็คือในหลักร้อยเป็น2ตามมาด้วยในหลักหน่วยล่างเป็น9แล้วก็เราจะ บวกนะครับข้างบนบวกข้างล่างเป็นคูณ บวกด้วย9คูณด้วย9เด้อนะครับ2บวก9เป็น11 9คูณ9เป็น81บวกกันได้2ต่อไปหลัก10ตัวที่3นะครับเราจะนำในหลักหน่วยบนก็คือ1ตามมาด้วยนะครับในหลักหมื่นหลักหมื่นเป็น1จะบวกแล้วก็คูณด้วย8นะครับ1บวก8ได้9 1คูณ8ได้8นะครับ9บวก8เป็น17ได้แล้วครับต่อไปเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยนี่ง่ายๆเลยเนาะหลักหน่วยก็เอาหลักหน่วยนะครับมาก็จะเป็น9มา2ตัวนะครับ บวกแล้วก็คูณบวกด้วยเลขคงที่1แล้วก็จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่ <laughs> ตลกอีกแล้วผม คูณอะไรอีก คูณด้วยเลขคงที่คูณวาซานวาซานเนี่ยนะครับ ผมแกล้งเขียนผิดไปงั้นเลยครับเนาะ ผิดเป็นคู่ผิดเป็นคู่นะครับคูณด้วยเลขคงที่3เด้อ9คูณ3นะครับเป็น27 1บวก9นะครับได้10เนาะ บวกกันก็จะได้7เราจะเพิ่มแต้มเนาะ เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งนะก็บวกไป1นั่นแหละนะครับ7บวก1ได้8นะครับ หลักร้อยนะครับก็จะมี4แล้วก็2หลัก10จะมี2แล้วก็2แล้วก็7นะครับแล้วก็หลักหน่วยก็7แล้วก็8ชนกันเนาะ จะชนหรือระยองนะครับนะครับเป็นมุกหรือไงเนี่ย จากหลัก10กับหลักหน่วยก่อนนะครับก็จะเป็น2พักชมโฆษณากันสักครู่นะครับ <laughs> นะครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่เป็นแฟนๆนะครับหวยลาวพัฒนานะครับใครเป็นแฟนๆหวยลาวนะครับหวยเพื่อนบ้านของเรานะครับซึ่งก็เข้าไป นะครับรับชมไปช่วยเชียร์ผมได้นะครับในที่ช่อง นะครับ หวยลาว พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับ นี่ชื่อช่องเลยนะครับช่องหวยลาวนะครับสำหรับท่านไหนที่นะครับเผื่อบางท่านอาจจะถูกนะครับโฉลกกับหวยลาวเนาะหวยลาวพัฒนานะครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับในที่ช่องหวยลาวนะครับลาวพัฒนานะครับเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่โชคดีกับหวยไทยนะครับก็ลองดูนะครับกับหวยลาวพัฒนาก็อาจจะโชคดีถูกนะครับก็เป็นได้นะครับก็ในงวดของวันที่2สิงหาคมนี้นะครับไปติดตามกันได้นะครับไปดูกันได้นะครับนะครับไม่เสียบัตรค่าเข้าชมนะครับเนาะให้กันฟรีๆนะครับทาง YouTube นี่แหละนะครับไม่มีรายกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีเนาะ27แล้วก็28เนาะ 77แล้วก็78งวดที่แล้วให้มางวดนี้จะตามอีกก็ตามได้นะครับ หลักร้อยเป็น4เด้อ หลักร้อยเป็น2นะครับ2 2 7เลขสวยนะครับ2 2 8 2 2 7 7แล้วก็2 7 8นี่แหละครับ4ชุดเท่านั้นนะครับก็ลองนำไปตัด2ตัวนะครับก็ลองดูนะครับ4 2 4 7นะครับ หรือ28นะครับ27 77 78นะครับ ผมว่าเมื่อกี้7ไม่มาเนี่ยสงสัย7จะมานะครับเนี่ยครับก็ลองดูในสูตรดับนะครับแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะตัดไปตรงข้ามก็ได้ใน47นะครับวันนี้ผมก็เน้นให้อยู่นะครับ47 48นี่ครับ27 28ก็ ขอให้โชคดีนะครับซึ่งเรามาดูลองแคปหน้าจอกันไปนะครับ สถิตินะครับสถิติขูดชูดวัดชูดวัดชั้นนะครับ สูตรนี้นี่นะครับในงวดที่ผ่านๆมาก็ตัดเข้านะครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับก็ตัดเข้าเหมือนกันนี่นะครับ2งวดติดแล้วนะครับ งวดก่อนหน้านี้แหละนะครับ วันที่1กรกฎาคมสูตร19ปี ก็เข้านะครับเนี่ย29นะครับก็แสดงว่า3งวดติดแล้วนะครับเนี่ย3งวดติดแล้วนะครับ แล้วงวดวันที่16ล่ะนะครับ16ก็ตัดเข้าเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ยิ่งน้อยชุดนะครับเนี่ย เหมือนงวดล่าสุดเลยนะครับน้อยชุดยิ่งตัดไม่ต้อง หลายคู่เนาะนะครับตัดน้อยๆนี่เนี่ยตัดตรงข้ามไปเนี่ยเหมือนงวดนี้นะครับ นะครับแล้วงวด นี่แหละ1มิถุนายน72ก็เข้านะครับกี่งวดติดแล้วไม่รู้ครับเนี่ย เราเอาไล่จนที่มันหลุดนะครับ นะครับ นี่ งวดนี้7914งวดนี้หลุดนะครับงวดนี้หลุด ก็เดี๋ยวก็เข้านะครับ1 2 3 4เข้ามาแล้วนะครับ5งวดติดนะครับสำหรับในสูตร19ปี5งวดติดจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับอย่าไปจำชื่ออื่นนะครับจำชื่อสูตรนี้ไว้สูตร19ปีนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับในสูตร19ปีนะครับซึ่ง ถ้าลองจะเอาตัวเด่นนะครับ หน่วย1กับ2 1กับ2 7 7กับ8 7 กับ 8 1 โอเค อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์เด้อนะครับ9โอ้ อ๋อนะครับเนี่ย วันนี้ก็มาอยู่ เนี่ยถึงจะหลุดแต่ก็ยังมาอยู่นะครับถ้าใครอยากลองตัวเด่นนะครับนำไปวิ่งไปรูดนี่ หลักหน่วย นะครับหลักหน่วยของสูตร19 ปีนี่นะครับก็ มีแค่นะครับมีแค่2ตัวเองนะครับ ว่าล่าสุด ก็ได้มานะครับ ให้1กับ2เนี่ยก็มานะครับมาในตัวเด่นทั้ง2ตัวเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครนำอยากจะไปจับไปวิ่งไปรูดกับตัวไหนนี่ก็ยึดเอาหลักหน่วยนะครับของสูตร19 ปีเนี่ยลองไปจับกับตัวเด่นตัวอื่นลองไปจับกับสูตรอื่นก็ได้เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยได้เด่น1เด่น2ของสูตรนี้เนาะ หลักหน่วยนะครับเพราะว่าเข้ามาหลายงวดติดแล้วเนี่ยก็นำไปเลยนะครับเนี่ย ถ้าบางทีผมตัดให้โค้งสุดท้ายเนาะตัดให้ไม่ถูกใจนะครับเนาะ บางท่านก็ถูกนะครับเนี่ยบางท่านผมตัดให้แบบนี้บางท่านก็ถูก3ตัวด้วยนะครับบางท่านก็เห็นคลิปที่ผมลงในตอนเช้าเนาะสำหรับในชุดที่ผมสรุปเลขสูตรไหนที่ให้เลขมาเยอะสุดนะครับ เนี่ย สมมุติว่าได้เนี่ยงวดนี้เนาะที่ผมบอกว่าให้เน้น1กับ2เนี่ยก็ไปดูในสูตรที่ไหนมี1กับ2เนี่ย1ก็จะมี1 6เนี่ย1เนี่ย2ก็จะมี2เนี่ย นะครับ ก็ไม่แน่นะครับท่านอาจจะโชคดีก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับซึ่ง ก็ขอให้โชคดีนะครับกับในสูตรนี้ใครรอปกสลากนี่ครับก็รอเด้อนะครับสำหรับในสูตรปกสลากนะครับซึ่งในงวดนี้นะครับปกสลากคงจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ งวดวันที่16นะครับ16สิงหา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อ๋อนะครับ16สิงหาน่าจะเป็นปกโครงการนะครับอันนี้ของปีที่แล้วนะครับเนี่ย ทุกๆของวันที่16นะครับในแต่ละเดือนนะครับก็ส่วนมากจะเป็นปกสลากโครงการนะครับเนาะนะครับเพราะว่าปกสลากโครงการในงวดที่แล้ว นะครับที่ผมให้ไปก็หลุดเนาะในงวดนี้มารอดูนะครับเดี๋ยวผมปรับแผนใหม่นะครับเนาะนะครับเหมือนสูตรนี้แหละนะครับ ปรับแผนใหม่นะครับแต่ตัวเด่นมาเนี่ยครับเนาะเนี่ย ตัวเด่นที่ผมให้ไปในสูตรใหม่เด่น2ตัวเองนะครับ5กับ6เนี่ย แล้วก็มันสูตรแรกมันมี4เนาะซึ่งตัดไปนะครับปกติมันไม่ค่อยมาเนี่ย ให้ไป5กับ6เน้นๆเลยนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับสำหรับในสูตรปกสลากเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ